สวัสดีครับพี่น้องพบกับนนท์ ชานนท์ ลําเพลิน Official ครับ เห็นอีหยังบ่พี่น้องเป็น แวบๆเป็น อยู่ทั้งหลังอันนี่ครับหลังห้องเลยสิพาพี่น้อง ไปเบิ่งว่าไฟอีหยังซะเนี่ยแต่มันอีหยังอีหยัง ซะเด้พี่น้อง สงสัยสงสัยต้องไปเบิ่งนะครับ ครับพี่น้องนี่แม่เห็นพี่น้องเห็นเห็นแสงไฟบ่ นี่แม่ไฟอีหยังซะเด้ มันเป็นแม่นไฟหยังวะ หึ นี่แม่พี่น้องทางเข้าทางเข้าบ้านนี่แม่พี่น้อง แม่นหยังน้อนี่เนาะเสียงไฟหยังวะ หึ มันไผน้อนี่ หึ ไฟหยัง โอ้ยเฮ้ยโอ้ยแทบช็อก <laughs> แม่นหยังอีกเฮ็ดหยัง ก็ว่าแม่นไฟผู้ใดแหม โอ้ยเนาะ อิหยังน้อบัดนี้จุๆๆๆแหม
สิตื่นสิตื่น
มันสิตื่นบ่
สิตื่น
ไต้หยังนี่ไต้ไต้นกบ่ อิหยังน้อพี่น้องต้นมะกรูดเด้พี่น้องอยู่นี่ ส่องหาหยังบุครับพี่น้อง อิหยังน้อเนาะ
แตกอาญาเลยวะ
แตกอาญาบ่
เงี้ย
มันหยังคือสิแตกอาญาเนาะบัดนี้
พุ่นน่ะ มันตื่นจนแตกเลยไหม
บ่เพิ่นเด้อเพิ่นเพิ่นเบิ่ง
ผมว่าจะเสียงดังเดี๋ยวมันตื่นแตกเลยพุ่นน่ะ
มี สูเพิ่นเบิ่งดูนี่ซื้อนี่ดูนี่
เอ้ย
แต่มันแตกคักล่ะ
ใบบักนาวติให้บักกูดนี่
บักกูดบักกูดบักกูด
อ่าบักกูด ส่วนบักยางสูงปื้อยังงามวะ
สรุปนี่
สรุปแล้ว
เป็นมิตรบ่นี่
มาเอาบักเขียบ
เป็นมิตรบ่นี่
ฮะ
เป็นมิตรบ่นี่
เป็นมิตรยัง
มิจฉาชีพ
โอ้ยบ่แม่น
<laughs> บ่ <laughs> ไปไปไปเบิ่งต้นพุ่น
บ่แม่นนี่
ฮะ
นนท์บอกว่ามันหลายสิ
ไปเบิ่งต้นพุ่นทั้งหลายก่อน
นนท์บอกว่ามันหลาย
บ่เฮาเป็นนำกันมื้อนี้เป็นมิตรนำกัน
เป็นมิตรบ่
เออไปเบิ่งต้นนี่ต้นนี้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 
นนท์นนท์นนท์บอกว่าหลายแห้ง อยู่หลังบ้านพะนะ
นี่นี่นี่ตาตีไปแล้ว
ก็เลยมาเอาพะนะ
ตาตีบ่
ตาตีอยู่นี่นี่นี่
<laughs> โอ้ย
โอ้โห
ปอต้นนี้มันตีต้นพุ่นต้นพุ่น
ฮะ ได้
สิบ่แม่น
นี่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 
ได้บ่ตีบ่
ได้ได้ได้
ตีแล้วเออไปแต่บ่มบ่ม ไปส่องคักโพดจะบ่เห็นหน่วย
เห็นปะ
บ่ไปส่องหน่วยมันแหมเอาวงไหนเอาวงเออ
ใช่ปะ
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้วมั้ง
เห็นแล้วนั่นน่ะอีกหน่วยนึง นั่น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  นั่นน่ะเอาถึงบ่ ถึงบ่พี่น้อง ไปไปถึงบ่
ก็มาเสียวถึงว่ะ
นั่นแล้ว
คือสูงแท้
กระจายว่า
จับปากจับปาก
เจ้าเจ้าเจ้าถึงว่าเจ้านี่แม่
มันจีตื่น
ถึงว่าเจ้านี่ไอ้เไอ้นี่นี่นี่ตาตีคัก
มันจีตื่นมันจีตื่น เนี่ย
ตีคัก
มันจีตื่น
ฮะ
มันจีตื่นจะบอกแห้ง
ตีคักอิหยังอิหยังจับข่อย
แห้ง
ว้ายพี่น้อง ถึงเสยถึงเสย เสย
มันจีสูงกว่าต้น
สุกปะ อีกมืออื่นมืออื่นมืออื่นได้กิน
เจ้าแห้งเจ้าแห้ง
ไปอย่าปากอย่าปาก
แม่งกี่นุ่นกัน
เออบินตำตาก็อยู่
เป็นยังไง
ว้าย พี่น้อง
อ่ะ
ปาดเอาถึงบ่ล่ะ
เฮ้ยเขาถึงว่ะ
ยายไปละคอยบอกเลย ได้ถึงบ่ โดดโดดโดด
โอ้ย อืม
มันตีมันหน่อยหน่อยอยู่ อย่าไปสั่นดิ เจ้าวางหลักฐานไปไส ฮะ หลักฐานเด่น ถึงบ่ถึงบ่ว้ายพี่น้องถึงเสยพี่น้องอย่าวางหักแล้วทับหน้าทับหัวข่อยดิ ไม่ได้เสย
มันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว
ได้จังไว้ ได้จังไว้ พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้สนิทพี่น้อง อุ้ยตั้งสายไฟ คลิปนี้ ไปเบิ่งเตอะไม่อย่าว่าอย่าว่าอย่าเผามันมีมันอีกตัวหนึ่งอยู่ ฮะยังมึงครับพี่ยังมึงพี่ เอาไปก่อนไปก่อนเอาไปก่อนเอาหลักฐานไว้ก่อน ตัวไหนอะไรครับไปดิ ตัว อะไรตัวนี้อะไรครับ ปิดไฟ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 เนี่ยปิดไฟเนี่ย ปิดไฟปิดไฟปิดไฟน้ำเจ้าหน่อย ปีด ปี ปี โอ้วันนี้ก็โจงแจงกันเถอะ นี่ตำตำนี่แม่ ตำนี่เออเนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยพาข่อยมาเป็นมิตรครับมื้อนี้ พอละโอ้ยต้น พาไอ้ต้นมามาต่อมาต่อ
อันนี้
ฮะ
อันนี้บ่าวนนท์แนะนำมาเด้อครับ บ่าวนนท์แนะนำมา บอกว่าหลายหลายพะนะ
วันนี้เรามาวันนี้เรามาเป็นมิตร พี่น้อง พี่น้องนะครับ หลักฐานหลักฐาน
ของมักของมัก
ของมากเลย
ของมักเลยเนาะ
ของมากของมากเอายกขึ้นพี่น้องมาก่อนยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเฮ็ดแบบตกใจ
นี่
ครับคลิปนี้เอาไว้สวัสดีพี่น้อง ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พ่อเราได้นี่ ได้ที่
พอแล้ว
ได้ที่
พอแล้วพอแล้ว พี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำหรับครับผมขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณกำลังใจครับผมสวัสดีครับ